สวัสดีครับเพื่อนๆ ทาง Channel YouTube MotoRival เราทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพล MotoRival ครับ เราอยู่กันที่สนามช้าง International Circuit ครับผมอยู่ในงานอีเวนต์นะครับของ Pirelli Diablo Superbike Track Day ครับ ซึ่งในวันนี้ครับทาง Pirelli เขามีการ launch ตัวยางใหม่เข้ามานะครับ รวมไปถึงกิจกรรม Track Day ให้ทางสื่อครับได้ร่วมทดสอบยางใหม่ เช่นเดียวกันกับนักแข่งแล้วก็ลูกค้าของทาง Pirelli นะครับและตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เลยนะครับ ก็จะเป็นรถที่ มีการ ตั้งโชว์นะครับ โดยทางสปอนเซอร์ที่สนับสนุนรถในการเข้ามาทดสอบ ในวันนี้ก็จะมีทั้งในส่วนของ Aprilia นะครับ ซึ่ง Aprilia เนี่ยเขาได้นำรถตัว RSV4 1,100 Factory มาโชว์นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมก็ต้องเรียนตรงๆก่อนว่าผมยังไม่เคยขี่ตัวนี้นะ เพราะว่า ตัวที่ผมขี่เป็น RSV4 ที่เป็นเครื่องยนต์ 1 ลิตร แต่ตัวเนี้ยเขาจะเป็นเครื่องยนต์ 1,100 นะครับ ซึ่ง CC มากกว่าก็แน่นอนว่าจะมีพละกำลัง มากขึ้นมาครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆอ่ะเปิดตัวไปแล้วที่งาน Motor Show 2019 เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวขอพามาดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ ว่าตัว RSV4 1,100 Factory เนี่ยมันจะมีรายละเอียดอะไรที่มันเด่นๆกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยครับเห็นได้ชัดเลยครับ นั่นก็คือตัวเนี่ยครับชุด winglet คาร์บอนไฟเบอร์ตรงนี้นะครับ ก็ได้ inspiration มาจากรถ MotoGP เลยโดยตรงนะครับ รวมไปถึง ตัวชุดท่อไอเสียของเขานะครับ ก็ให้มาเป็นแบบ เนี่ยครับท่อจาก Akrapovic มาเลยนะครับ แล้วนอกจากนี้ขุมพลังของเขานะครับ ที่โดดเด่นเลยก็คือเขาเป็นบล็อก V4 นะครับ ก็คือ V4 วางอย่างเงี้ยครับ 40เอ้ย65 องศานะครับ แล้วก็ความจุก็คือจะขึ้นมาที่ 1,100 ซีซี แล้วก็สังเกตตรงนี้นิดนึงก็ตรงนี้ครับจะเป็นคีบไล่อากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับเป็นลายคาร์บอนขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีรายละเอียดพวกนี้ครับแซมเข้ามาอยู่ มากพอสมควรเลยสำหรับตัว 1,100 Factory นะฮะเสร็จทางด้านนู้นนะครับก็จะเป็นตัว RC 213 VS ของทาง Honda นะครับที่
กลุ่มต่อไปนะครับซีรีส์โปร
นำมาโชว์กันในงานวันนี้ด้วยเช่นกันก็คือเป็นรถที่มาถอดแบบมาจาก
Superbike นะครับ
prototype นะครับ แล้วก็ลงสู่รูปแบบของ production บนท้องถนน แล้วก็อีก 2 คันข้างหลังก็จะเป็นตัวแข่งครับ ตัว YZF R1 โฉมปี 2020 นะครับ ซึ่งทางเราก็ได้ มาทดสอบกันไปแล้วเมื่อช่วงปลายปี 2019 ที่ผ่านมา อีกคันหนึ่งก็เป็น Kawasaki ZX 10RR นะครับผมก็เป็นตัวแข่งจากค่ายเขียวเขานั่นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยว ไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขอพา ไป ดูตัว ยางครับของ Pirelli นะครับที่มีการเปิดตัวแนะนำใหม่ ในงานวันนี้ที่สนามช้างกันเลยครับ โอเคครับ ก็ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสเปค compound ยางนะครับที่มีที่ทาง Pirelli Thailand นะครับมีเข้ามาณตอนนี้ก็จะเป็นตัว SC0 นะครับ 00 SC1 แล้วก็ตัว SC2 ซึ่งตอนนี้ที่มันเป็นยาง compound soft เนี่ยก็คือจะเป็นตัว SC0 นะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยทาง Pirelli บอกว่าเขามีตัว SCX อยู่อีกตัวหนึ่งครับซึ่งตัวนี้จะเป็น Extra Soft เลยแล้วก็ถูกพัฒนาโดยรายการ WSBK ซึ่งพัฒนามาใช้กับเฉพาะเลยก็คือที่สนามช้างครับเมื่อปีที่แล้วเพราะว่าสนามช้างบ้านเราเนี่ยคืออากาศร้อนมากนะครับทำให้อุณหภูมิ track มันสูงมากและไอ้สเปค compound SCX เนี่ยครับเป็นสเปคที่เหมาะสมสำหรับสนามช้างที่สุดแต่ว่าณตอนนี้เนี่ย ทาง Pirelli นะครับยังไม่ได้เอาตัวนั้นเข้ามาจำหน่ายนะครับณปัจจุบันก็จะมี SC1 SC0 แล้วก็ SC2 ก่อนครับรายละเอียดของสเปคยางของตัว ที่ใช้ใน World Superbike อะครับมันก็จะมีแตกต่างกันนิดนึงอย่างพูดกันถึงในคลาสของตัวพันกันก่อนนะครับก็เนี่ยฮะเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูตรงนี้ครับ อันนี้คือยางหน้านะครับก็จะอัพเป็นไซส์ 125/70 นะครับซึ่งถ้าเป็นสเปคปกตินะครับยางหน้าเนี่ยมันจะเป็นไซส์ 120 นะครับผมหมายความว่าไงหมายความว่าตัว 125 เนี่ยก็คือมันจะกว้างขึ้นมาอีกหน่อยครับ ขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ5นะครับ มันจะทำให้เรื่องของ grip ในการเข้าโค้งนะครับทาง Pirelli เขาบอกว่ามันก็จะ ทำได้ดีขึ้นรวมไปถึงมันสามารถพลิกรถได้ว่องไวยิ่งขึ้นด้วยครับและนอกจากนี้ในส่วนของตัวยางหลัง อ่ะ มาดูตัวยางหลังนะครับอันนี้ เป็น 200/65 ก็คือว่าสเปคเดิมอะครับมันก็คือกว้าง200เท่ากันแต่ว่ามันจะเป็น แก้มนะครับมันจะเล็กกว่านี้มันจะอยู่60ก็คือตัวเนี้ยแก้มอะครับมันจะสูงขึ้นซึ่งทาง Pirelli เขาบอกไว้ว่า มันจะมีพื้นที่ grip ในการเข้าโค้งได้มากขึ้นนะครับแล้วนอกจากนี้เลยก็คือว่าตัว แก้มที่มันสูงขึ้นมาเนี่ยครับทำให้ หน้าสัมผัสในเวลาที่รถตรงตรงเนี้ยครับมันจะน้อยลงเพราะว่ายางมันสูงขึ้นไงแล้วเวลาเราพลิกเข้าโค้งเนี่ยมันก็คือจะรับกันกับสเปคของยางหน้าทำให้พลิกรถและเข้าโค้งได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดสำหรับ ตัวยาง slick ของตัว Superbike เอาละครับแล้วก็สเปคที่เป็นรายการ Super Sport 600 นะครับ WSSP เดิมเนี่ยคือเขาอ่ะจะใช้ยางที่เป็นยางแบบสายฟ้านะครับก็คือยางที่ใช้สำหรับรถ Production นั่นแหละฮะแต่เป็นไซส์เบอร์ 180 60 ถูกไหมครับ แต่ว่าพอมาเป็นตัว ของปีล่าสุดในรายการ World Super Sport เนี่ยครับเขาเปลี่ยนแล้วครับเขาไม่ใช้ยางที่เป็นยาง Production พวกนี้แล้วคือเขาจะปรับมาใช้เป็นยาง slick เหมือนกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ up size ขึ้นมาครับปกติพวกคลาส Super Sport 600เนี่ยเขาจะใช้ยางกว้างอย่างที่ผมบอกคือ180แต่ว่าพอมาเป็น slick เนี่ยเขาจะ up ขึ้นมาเป็นไซส์190แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้ว190เนี่ยมันเป็นสเปคของยาง Superbike ตัวพันหลายค่ายเหมือนกันนะแล้วมันจะ ไซส์เนี่ยมันจะพอเหมาะกับขนาดของตัวล้อความกว้าง 5.5 นิ้วไหมเพราะว่าถ้าเป็นตัวพันเนี่ยล้อมันจะเป็นไซส์กว้าง 6 นิ้วนะครับถ้าเป็น Super Sport มันจะแคบเข้ามาเป็น 5.5 นิ้วแต่ว่าทาง Pirelli เขาบอกเขาเคลมเอาไว้ครับว่าเขาดีไซน์มาแล้วนะครับว่าเบอร์ 190 ตรงนี้ออกแบบให้มัน แก้มเนี่ยครับมันพอดีกับตัวขนาดวงล้อ 5.5 นิ้วครับเพื่อใช้ในการแข่งขันทำเวลาขับขี่เนี่ยครับได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดเบื้องต้นสำหรับ ยางของ Pirelli ที่นำมาแนะนำในวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทางทีมงานเราอะครับก็จะ นำเสนอ เนื้อหาของตัวรายละเอียดยางกันเพิ่มอีกทีนึงแล้วกันนะครับถ้าใครสนใจในเรื่องของราคาอะไรต่างๆก็เอาเป็นว่าขอ ฝากไว้ไปสอบถามที่ทางเพจของ Pirelli Thailand กันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเรื่องของมันมีหลาย compound แล้วก็มีหลายไซส์เหลือเกินนะครับถ้าใครสนใจราคาก็ไปติดต่อทางเพจ Pirelli เสร็จเดี๋ยวนี้ผมขอพาดูที่ pit garage ของค่ายรถที่มาร่วมจอยในอีเวนต์นี้กันแล้วกันนะครับก็จะมีอย่าง Honda นะครับก็ ขนพวกตระกูล CBR นะครับ มาลง ให้ได้ทดสอบครับ โอเคครับแล้วก็มากันที่ pit garage ของ Aprilia ครับซึ่งนี่ก็จะเป็นรถของทาง Aprilia นะครับที่ให้ทางเราได้ทดสอบครับทางเราก็ต้องขอขอบคุณทาง Aprilia Thailand ด้วยนะครับที่ให้เราได้ทดสอบยางด้วยรถ Aprilia กันในวันนี้นะครับซึ่งทาง Aprilia นะครับก็ขนรถมามากมายนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าอย่าง2ตัวเนี้มันจะเป็นตัว RSV4 ที่เป็นตัว RRRF นะครับซึ่งจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1 ลิตรจะไม่เหมือนกับตัว 1,100 Factory ที่ผมบอกไปก่อนหน้านะครับเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ใช้เครื่องยนต์ความจุที่มากขึ้นนะครับพื้นฐานเครื่องเนี่ยมาจากตัวของ Tuono 1,100 นะครับแล้วรถที่ทางผมจะได้ทดสอบนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับซึ่งเป็นตัว RSV4 นะครับ RS ปี 2018 นะครับ กับตัวที่เป็นปี 2016 อ่ะตัวนี้เป็น 2016 แล้วก็ตัวเนี้ย เป็นปี 2018 ผมจะแนะนำวิธีการดู ให้มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ง่ายๆ เพราะว่าหน้าตาเนี่ยบอกเลยว่ามันเหมือนกันแล้วยิ่งอย่างที่เรามาทดสอบในสนามเนี่ยทาง Aprilia ครับเขาเปลี่ยน fairing ในส่วนของชุด fairing cowling หน้านะครับ แล้วก็ fairing ท้าย ให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ แบบรถสนามเลยยิ่งดูงงไปกันใหญ่เอาเป็นว่าผมแนะนำให้ดูง่ายๆ3จุดแล้วกันครับ จุดแรกครับที่แนะนำก็คือในเรื่องของชุด มาตรวัดครับจะเป็นจอสี TFT เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีลูกเล่นอะไรมากมายอย่างเนี้ยบอกองศา lean angle นะครับ จับ lap time ต่างๆ แล้วก็ตัวเนี่ยฮะชุดสวิตช์ไฟทางฝั่งซ้ายเนี่ยครับก็จะมีปุ่ม pit เนี่ยครับ pit limit มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือชุดแผงมาตรวัดในการควบคุม ต่อมาก็คืออัปเกรดในเรื่องของจานเบรกครับ จานเบรกเนี่ยครับก็คือจะขนาดใหญ่ขึ้นกว่าตัว 2016 ขึ้นมา 10มิลลิเมตรและอีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของชุดท่อไอเสียครับ ท่อไอเสียเนี่ยครับจะเป็นแบบลักษณะ มาเป็นแบบสแตนเลสทั้งเส้นเลยนะครับ รูปทรงก็จะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเราไปดูกันที่ตัว 2016 ครับ 2016 เนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่า จุดแรกก็คือตัว หน้าปัดของเขาครับ ก็จะเป็นแบบ อนาล็อกนะครับเนี่ยครับปนกับดิจิตอลครับก็จะไม่ใช่จอสีนะฮะรวมไปถึงชุดเนี่ยครับ ชุดสวิตช์ไฟฝั่งซ้ายเนี่ยครับก็จะไม่มีลูกเล่นอย่างพวก pit limit อะไรต่างๆ แล้วต่อมาก็คือที่บอกเลยก็คือเนี่ยตัวจานเบรกก็จะเป็น diameter แค่ 320 มิลนะครับ ก็คือสเปคจะเล็กลงประมาณ 10 มิล กับอีกจุดหนึ่ง ที่เห็นได้ชัดเช่นเดียวกันก็คือในเรื่องของชุดท่อไอเสียครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะเนี่ยครับท่อที่เป็นสีดำท่อเหล็กนะครับ แล้วก็มี ครอบที่เป็นฝาครอบสแตนเลสนะครับกันร้อนนะครับ แล้วก็ตรงชิปปลายเนี่ยฮะซึ่งตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าซุ้มเสียงของตัวปีเก่าเนี่ยเสียงมันจะดุดันกว่าตัว 2018 นะครับ เพราะในเรื่องของมาตรฐานไอเสียอะไรต่างๆเนี่ยครับคือดังนั้นตัวเก่าเสียงมันจะค่อนข้างลั่นและดุดันกว่า เอาเป็นว่า หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ รถของทาง pit Aprilia ที่ให้เรา ได้มาร่วมทดสอบกันในครั้งนี้ครับ เอาเป็นว่าในวันนี้ครับทางผมและทีมงาน MotoRival ก็ต้อง ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่รับชมแล้วก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนครับ ช่วยกดปุ่ม Subscribe นะครับ ทางช่อง Channel เรารวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิป ข่าวสารใหม่ๆจากทางเรานะครับ แล้วนอกจากนี้ฝากกดไลค์ในส่วนของ facebook.com/motorival กด See First ด้วยครับ เพื่อไม่พลาดนะครับ พวกข่าวสารใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกครับ ในวันนี้ทางผมและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ